ครับผม กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ผมจะพา FC นะครับ มาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ ถนนเส้นวัฒนธรรมของอำเภอสารภีนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เปิ้นก็มีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ มีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ มีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ยางนะครับ ต้นประมาณ 4 ถึง 5 คนโอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ส่วนที่ผมนะครับ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็คือศาลหลักเมืองนะครับ เป็นเขตเชื่อมต่อนะครับ ของจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่อำเภอสารภีนะครับ แล้วก็นี่ก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นตำบลอุโมงค์ของลำพูนเนาะ ของจังหวัดลำพูนนะครับ นี่ดูป้ายศาลหลักเมืองนะครับ
ครับ
ยินดียิ่งแล้วนะครับ แขกแก้วมาเยือนนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศศาลหลักเมืองก่อนก็ได้ครับ
ไป
จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นการปลูกนะครับ ต้นยางต้นแรกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ จะปลูกไปถึงหนองหอยเนาะ
แม่น
จะปลูกนะครับ จะเห็นต้นยางต้นสุดท้ายอยู่ตี้หนองหอยประมาณนั้นนะครับ เลยตลาดข้ามแยกหนองหอยไปนะครับ หรือว่าการไฟฟ้าบ้านเด่นนะครับ ต้นสุดท้ายจะอยู่ตรงโน้นนะครับ มาดูความใหญ่นะครับ ดูความใหญ่ประมาณ 5 ถึง 6 คนนะครับ หรือว่าอาจจะเกินกว่านั้นนะครับ สุมาเต๊อะ พอแล้ว โอ้ ประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ความอลังการนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ จะเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับนะครับ FC นะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ท่านใดนะครับที่ยังบ่เกยมานะครับ ผ่านถนนเส้นนี้นะครับ ขอเชิญนะครับ แวะนะครับ เข้ามาดูบรรยากาศได้นะครับ เช้าๆ นี้ช่วงหน้าหนาวหรือว่าฤดูหนาวนี้นะครับ หมอกจะลงเต็มนะครับ เนี่ย ช่วงที่ผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ หมอกก็ยังลงอยู่นะครับ เอาอี้บ่ แน่ เฮาเตียวไปสุดบ้านเฮาปู้นเลยบ่ มันบ่ไก๋เต้าใดเน่อ
อ้าว รถจอดไว้เนี่ย ไป เตียวปิ๊กตวยกั๋น
เตียวปิ๊กบ่ะ ลุงชัย มาเพ่ก่อนเลยครับ บ่าเดี่ยวเนี่ย เฮาจะแนะนำหื้อเปิ้นเข้ามาแอ่วมาถ่ายรูป ดูบรรยากาศตลอดสองข้างทางของถนนเส้นหลัก บ้านเฮาสารภีเนี่ย บางคนเนี่ย FC บางคนเปิ้นบ่ฮู้จ๋ำนวนต้นยาง ว่าปลูกมากี่ต้นทั้งหมดเลย รวมแล้วประมาณกี่ต้น ทางหน่วยงานเปิ้นขอมา อยากหื้อลุงชัยเนี่ยจ้วยนับ แต่เปิ้นจะเลี้ยงข้าวลุงชัยเนอะ เปิ้นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
โอ้
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นับบ่ได้
เออ ลุงชัยก็เดินไปเลยก่ะ ต้นนึ่งอยู่ซ้าย ต้นสองอยู่ขวา ต้นสามมันก็ไล่ไปไล่มา ลุงชัยก็ข้ามไปข้ามมา นับแล้วก็จด นับแล้วก็จดไป เยียะกะได้ก่อ
บ่ได้ เออ เพราะมันนัก
ว่าไปเลย ก็บ่ได้อย่างใด เฮาก็เปิ้นขอความร่วมมือมา แทนตี้เฮาจะทำหื้อเปิ้นก็ตึงได้ก่ะลุงชัย
บ่ได้
เอาเหียกำบ่
คิงยังบ่เอา
อ่ะ ก็ยังบ่ทำหื้อเปิ้น
ก็คิงยังบ่ทำอ่ะ
ในเมื่อเฮาเป๋นคนสารภี
เออ
เฮาก็ต้องมีส่วนร่วม อยากหื้อเปิ้นฮู้ บ้านเฮาก่ะ อำเภอเฮาก่ะ เฮาก็ต้องมีส่วนร่วม ลุงชัยก็ทำบ่ได้ก่ะ
โอ้ ห้ามมานับ ห้ามมานับ
เนี่ยหยังเถิงบ่นับ ก็เปิ้นขอความร่วมมือ
ห้ามนับ มา บ่ได้บ่า
นี่หยัง
หาแค่กิ๋นนะสายกับคิงไงเสม
อ่ะ เอา
ห้ามมานับ
เออ ไป บ่นับ เอาก็ไป ไป